สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อก จากป่า เถียงนา
กลางหัว
ตะกร้าหัวสู่เมืองเอ้า โอ้อันนี้แสดงว่าสายบ้านๆนี่นี่แม่นบ่
ครับครับ
อ้อมเมืองติแต่ละมื้อ
ครับ ครับพ่อเอาละครับเอาเส้นยังครับ
เอาเส้นหมี่ครับ
เสร็จนี้เดี๋ยวนะครับดังไฟจักหน่อยก่อนครับ
โอ้ย
เอาให้ดังไฟก่อนนะ
หมดมื้อหรือว่า6 โมงแลงก็เข้าบ้าน
ประมาณบ่าย 3บ่าย 4ครับ
โอ้แล้วตอนเช้าออกบ้านจักโมงนี่
ประมาณ2 โมงเช้าครับ
3 โมงเช้า
ครับ เนี่ยไล่ออกมาแล้ว
ติ
ครับ
ชิวอยู่เดะเนาะ3 โมงเช้าเนาะ
ครับครับ
ว่ามันออกแต่ตี 5ขอบคุณครับ
ออกแต่ตี 5ยังลวกยังต้มหม้อบ่แล้วครับ
ติ
<laughs> ตื่นแต่ตี
โอ้
4
แสดงเข้าบ้านก็บ่ได้เข้าค่ำปานใดตัวนี้
ครับก็ว่าครับครับ
เอามันพอมาอยู่เดะเนาะ
ครับ
แต่ว่าบ่ถามรายได้ดอกว่ามันสิหลายเติบอยู่
ได้ครับพอได้ซื้อตำบักหุ่งสู้กันกินครับ
โอ้ <laughs> ผู้เดียว
บ่หลายดอก
มาผู้เดียวทุกมื้อแม่นบ่นี่
ครับมาผู้เดียวทุกมื้อครับ
อืม
มาสองคนมันบ่มีหม่องลวกนำกัน
อืมแล่นสายเส้นใดหรือขาประจำหรือว่าอ้อมขอนแก่นเรา
ก็บ่อ้อมแล้วครับก็ไปเรื่อยๆนำถนนหนทางสอดซอยนำหมู่นี่แหละครับ
อืม คันผู้อยากนี่
ก็อยากหาออเดอร์มาครับ
ออเดอร์มาตามเบอร์โทรหรือว่าท่าเอาอยู่หน้าบ้าน
ตามเบอร์โทรแหละครับเพิ่นก็ขอเบอร์โทรไว้ครับ
เอาใส่ละเบอร์โทรย่างหาก่อน
เบอร์โทรบ่ได้ติดนะครับยาน
ติ
call center มาเอา
โอ้
<laughs> มันเห็นเบอร์โทรมันเอาไปแล้วเด้
พยุง โภชนาก๋วยเตี๋ยวปลาจุดเด่นเป็นจั่งใดครับร้าน
นี่แหละครับ signature ปลากรอบซิมได้ครับซิมได้
ขออนุญาตเบิ่งใกล้ๆนะ
ซิมได้ครับซิมได้
ใส่ๆๆ
ไม่ได้คิดตังค์ครับเอาแต่เงิน
โอ้ปลากรอบ ติเอาโอ้ <laughs>
ครับ เอาซิมเลยครับซิมเลย นั่นแหละ signature
อืม โอ้ของแท้ตัวนี้แม่นบ่
ครับ signature ครับ Six Seven นี่นำกัน
อืมๆๆ เฮ็ดจากปลาหยังครับ
ปลากะบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจากปลาหยังมาเฮาก็มาเฮ็ดให้มันกรอบอีก
อืม
นี่
รสชาติ
น้ำตกเจ้าแรกในโลก
เนาะ
ที่ไม่ใช่โลหิต
สูตรอิหยังป่นอิหยังนี่มันคือโอวัลตินเดะนี่ <chuckles>
ผมว่าติดว่าแม่นครับใส่บ่ได้ครับเหม็นหึงเลย
ติ บ่ ลักษณะมันเป็นมุนๆคือกันแหม
ครับมนคือกันแต่ว่าแม่นโอวัลติน
อ๋อ สูตรน้ำข้นแม่นบ่ครับ
ครับ สูตรน้ำตกครับ ถ้าสูตรไฟน้ำร้อนจะบ่ใส่อันนี้
โอ้
ครับ
เพราะว่าเจ้าแล่นจากเส้นนี้มันเส้น หน้าเมืองเนาะ
หน้าเมืองครับหน้าเมือง
แต่ว่าทั่วไปก็เล่นแล่นอ้อมแหล้วเนาะหน้าเมืองกลางเมือง
ครับกลับไป เรื่อยๆแล้วครับ
จนฮอดบึงสีฐานหรือ
เฮ้ยบ่ฮอดครับบ่ฮอด
บ่ฮอดติเอาแค่เส้นนี้ก็หมดแล้วเนาะ
บ่ฮอดปานนั้น ครับ ครับ แล่นกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะเพิ่นโทรเอิ้นหน้าเอิ้นหลังอยู่นี่ล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆเนาะ
ครับ
หลักๆเลยพี่น้องครับเดี๋ยวผู้ใดสนใจก็ ควักเอาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นแนมเห็นก็จั่งได้กินนำกัน